ล่าสุดครับผมพามาดูตลาดรถ EV แล้วก็ข่าวนี้เป็นข่าวที่ประชาชนชาวไทยอาจจะต้อง ติดตามหน่อยนะฮะเรื่องของตัว China 1 trillion yuan EV นะครับเราให้ฟังแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะมีการประมาณการนะเพื่อนๆว่า China 1 trillion yuan EV solar battery นะ export face over capacity ขีดเส้นใต้คำว่า over capacity เลยนะฮะ over capacity คือมัน over cap นะครับปริมาณการผลิตรถยนต์จีน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง EV ในปีต่อไปหลังจากนี้หรือปีนี้ด้วยซ้ำนะครับ กำลังจะล้นตลาด 1 trillion หยวน EV กำลังจะทะลักทลายสู่ตลาดโลกนะครับก็คือรถเนี่ยมันมาทุกที่ทุกทางเลยนะรถ EV จีนเนี่ยกำลังจะส่งออกไปสู่ตลาดโลกเยอะมาก เพราะว่าจีนเนี่ยมีปัญหาเรื่องอสังหาใช่ไหมแล้วก็ไปเน้น EV เน้น Semiconductor เพื่อต้องการจะส่งออกไปเยอะที่สุด ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยดูทิศทางลมแล้วเนี่ยนะ ทั้ง United States ทั้ง European นะที่บอกว่า concern มาก ๆ เลย เพราะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราคุยกันมาโดยตลอดใช่ไหมว่ายุโรปเนี่ยเขากลัว นะครับเพราะกลัวว่าโอ้โหรถจีน แล้วยิ่งเห็นพวก รัฐบาลจีนสนับสนุนขนาดนี้ รถจีนเพียบเลยกำลังจะทะลักเข้ายุโรป ราคาถูกซะด้วยนะฮะก็กลัวมากนะว่าจะทำให้ผู้ประกอบการรถยนต์ในประเทศเนี่ยตายเดี้ยงกันไปหมดนะฮะก็เตรียมพร้อมที่จะตั้งกำแพงภาษีหนักๆนะฮะแล้วก็กีดกันการค้าอยู่พอสมควรเรื่องของการไหลเข้ามาของรถ EV นะครับตอนนี้สิ่งแวดล้อมเนี่ยสังเกตไหมว่าพูดถึงน้อยนะฮะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องของรักโลกเท่าไหร่นะฮะถ้าพูดว่ารักโลกเนี่ยก็เอาเข้ามาเหอะนะถูกทุกคนจะได้รีบใช้ไงแต่ว่าตอนนี้ถูกมากๆ กลัวเรื่องตัวเองจะเสียผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจมากกว่านะครับกลับกลายเป็นเรื่องแบบนั้นไป นี่คือธีมของมันนะนี่คือความเป็นจริงนะสุดท้ายทุกคนก็ต้องเอาผลประโยชน์เขาว่านะฮะ ยุโรปเนี่ยกำลังจะสูญเสียผลประโยชน์เมื่อรถจีนเข้าไปเบียดบังตลาดนะครับ USA ก็เช่นเดียวกัน ก็ตั้งกำแพงภาษีไว้ซะสูงลิ่วนะครับพยายามที่จะปกป้องผู้ผลิตรถยนต์ภายในประเทศของตัวเองนะซึ่งก็ค่อนข้างอาการหนักนะเจอรถจีนที่ราคาถูกทะลักทลายเป็นล้านๆคันเข้าสู่ตลาดแบบนี้นะครับ The key question is how these นะ industrial struggle against the growing headwind นะครับแล้วอุตสาหกรรมนี้จะไปต่อได้ยังไง ในเมื่อผลิตมาเยอะแยะขนาดนี้แล้วนะแต่ว่าตลาดไม่ตั้งกำแพงเอาไว้ไม่ยอมรับนะฮะ เขาก็บอกงี้ครับมันก็ต้องมีการ rebalance แล้วมันก็จะมีการไหลออกไปสู่ตลาดอื่นๆนะครับในที่นี้ครับมีการพูดไว้ชัดเจนเลยครับว่ารถ EV จีนที่ผลิต over capacity จะไหลมาที่อินเดีย and Southeast Asia นี่นะขีดเส้นใต้คำนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยครับ อยู่ในหนึ่งใน Southeast Asia แน่นอนฮะ ASEAN ของเรานี่เองนะโด่งดัง ผมกำลังจะบอกว่า ธีมปีนี้และปีหน้ารถ EV จีนทะลักกว่าที่คิดแน่นอนนะครับนะมาที่ Southeast Asia แล้วก็มาที่อินเดียตลาดไทยเนี่ยสงสัยจะมีให้เลือกอยู่เยอะนะฮะทั้งหลายค่ายเลยนะก็ ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะมันมาแบบนี้มันก็จะมีทั้งผล กระทบด้านบวกและด้านลบนะประเมินกันให้ดีแล้วกันด้านบวกก็แน่นอนคุณก็ได้ลดราคาถูกเต็มไปหมดเลยนะมันจะแข่งราคากันที่เป่งเลยที่บอกว่า EV ถูกมันจะถูกแล้วก็ถูกอีกนะฮะแต่ว่าผลกระทบก็มีหลายเรื่องนะหลายคนก็มองเรื่องพวกนั้นด้วยนะครับก็ ช่วยๆกันมองแล้วกันนะฮะทุกคนหวังดีกับประเทศตรงนั้นนะแล้วก็พยายาม ปรับปรุงกันต่อไปรัฐบาลเองก็ต้องมีการ สร้างนโยบายอะไรไหมเพื่อปกป้อง ผู้ประกอบการในประเทศเองเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นห่วงเรื่องของไอ้ตัวอุตสาหกรรม automobile นะครับสแตมป์ชิ้นส่วนรถยนต์ spare part เนี่ยถ้า EV มันทะลักเข้ามาเร็วจนเกินไปนักเนี่ย spare part มีปัญหาการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยมันน้อยลงไปเรื่อยๆทุกวันนี้เนี่ยก็ออเดอร์น้อยลงไปเยอะแล้วนะฮะแล้วถ้ามาเจอแบบนี้อีกน่าจะค่อนข้างหนักเลยนะมันเหมือนเร่งปฏิกิริยาให้เร็วขึ้น น่าสนใจนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้จีน overcap เยอะมากนะประมาณสัก100 trillion 1 trillion หยวน1ล้านล้านหยวนนะไม่น้อยนะฮะ100 135,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเยอะนะเว้ยนะฮะเยอะ